สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมา ช่วยให้ทุกคนสร้างกองเรือแข็งแกร่งกัน โดย ถ้าท่านใดยัง ไปไม่ถึง เรือ ระดับสูงอยู่ก็ ช่วงนี้เป็นนาทีทองนะครับ เร่งสร้างเรือกันได้เลย ทีนี้ผมจะมาบอกถึง ตามที่ ผมพอจะรู้นะ ถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือ มีประมาณห้าขั้นตอนนะครับที่เราจะเร่งความเร็ว ในการสร้าง สร้างเรือได้เร็วขึ้นเลย เรามาดูนะครับนี่ผมให้ดู ก็คือ ผมตอนนี้มีสามสล็อตนะครับ มีสล็อตหนึ่งว่างอยู่ก็จะให้ดูเลย อย่างแรกเลยสล็อตที่เขาให้มาครั้งแรกๆ ทุกคนจะมีหนึ่งสล็อตใช่ไหมครับ แล้วอย่าปล่อยให้สล็อตว่างนะครับ สร้างได้ต้องสร้างไปเลย ขั้นตอนแรกคือต้อง อย่าปล่อยให้สล็อตสร้างเรือว่าง สร้างได้สร้างเลย ขั้นที่สองสล็อตเดียวไม่พอเราต้องมีสล็อตสองสล็อตสามขึ้นมานะครับ อันนี้อยู่ที่ ท่านผู้เล่นท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะครับว่า แค่ไหนพอ เราก็เพิ่มสล็อตขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องใช้เพชรน้ำเงิน สร้างขึ้นมา อันนี้ผมของผมก็สามอันก็พอละ โอเคขั้นสองขั้นแล้วนะครับ ขั้นแรกก็คืออย่าปล่อยให้ว่าง อย่างที่สองก็ทำช่องสล็อตสร้างเรือให้มันเยอะนะ อย่างที่สาม เราสร้างเรือ แบบไหน ตามที่ ทุกท่านรู้อยู่แล้ว เราจะมุ่งไปที่เรือใหญ่เลยใช่ไหมครับแต่ว่า เราต้องการจะสร้างเรือให้ถึง ระดับการสร้างเรือรุ่นใหญ่ๆ ทีนี้ถ้าเราจะใช้เรือรุ่นใหญ่เลยเนี่ย มันต้องใช้เวลามากนะครับ อย่างยกตัวอย่างถ้าเรา เรืออะไร รุ่นใหญ่เลยดูรุ่นใหญ่เลย อ่าสมมติ เอ่อห้าสิบสี่ชั่วโมงอ่า improve hub mean อย่างนี้นะ ห้าสิบสี่ชั่วโมงก็ สองประมาณเกือบเกือบสองวันเลย เกินสองวันได้ซ้ำสองวันก็สี่สิบแปดชั่วโมง ใช้เวลาเยอะนะเรือรุ่นเล็กๆมันจะใช้เวลาน้อย อืม อ่า สามสิบสาม ชั่วโมงก็ ไล่ไปเรื่อยเลย ดังนั้น วิธีที่เราจะสร้างเรือเร็วแล้วก็มุ่งไปที่เรือเล็ก ไม่จำเป็นต้องไปสร้างเรือใหญ่นะ สร้างเรือเล็กให้เสร็จเร็วๆ แต่ทีนี้เราก็มียุทธศาสตร์ในการสร้าง สร้างอย่างมีเป้าหมายนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เรือสมมติเราระดับ สิบสาม แล้วเราต้อง สร้างเรือเราก็สร้างเรือเล็กไปเราอาจจะไม่ได้ใช้ แต่ว่าเรา มาดูที่ collection ครับ ขั้นที่สามก็คือสร้างเรืออย่างมียุทธศาสตร์ มาดูที่ collection มาในเมนูสามขีดนี้ครับจะเห็น collection นี้ใช่ไหมครับ อ่าโอเค แล้วก็มาดู ส่วนนี้ก็คือเรือที่เราเอาเรือที่เราไม่ได้ใช้มาใส่ใน collection เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ของเรือในด้านต่างๆนะครับอ่าอย่างเช่น ถ้าเราเอาเรือ Golden Sampa เนี่ยมาใส่ลงไปครบห้าลำปั๊บ เราก็จะได้ เพิ่ม ความสามารถในการสำรวจ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ของดีขึ้น High Grade ในการสำรวจเห็นไหมครับ เอ้ย สมมติดูในช่องนี้ เราเอาเรือระดับ สิบเอ็ด เจ็ดลำ เจ็ดลำทั้งสองแบบเนี่ยใส่ให้ครบ เราก็จะปลดล็อกความสามารถ จะเพิ่ม supply ที่เรา ได้จากการสำรวจ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีหลายอย่างนะครับ ป้องกันภัยพิบัติก็มีเพิ่ม การลดนี่อย่างตัวนี้ก็ลด ลดราคาเวลาเราไปซื้อพวกปศุสัตว์ Living Stock อ่าลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่เราก็ทำแบบมียุทธศาสตร์ สมมุติเราเอา เมกาชอนตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งปกติมันจะอยู่เมืองไหนเนี่ย อ่าอยู่เมืองอาเจกเมืองเอเดนเมืองอเล็กซานเดรียแต่ผมมาอยู่ที่เมืองเอโดะญี่ปุ่นเมืองหลวงก็สามารถสร้างได้ เราก็สร้างรุ่นนี้ไปเลยนะครับเราทำให้ดู ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการสร้างเรือเล็ก ของวัสดุในการสร้างเรือ คิดว่าทุกท่าน มีอยู่แล้วนะพวกเรือรุ่นเล็กๆเนี่ยเราได้จากการตีได้จากการเก็บของซึ่งเราเล่นผ่านมาผ่านมาก็เก็บมาเยอะนะ แล้วก็สามารถสร้างได้เลย กระดูกงูถ้าไม่ได้จริงๆแล้วก็ไปซื้อที่ร้านค้า ก็จะมีขายอยู่นะครับ โอเค เราเล็งเป้าหมายแล้วเรายังไม่มีที่ แล้วก็มาที่ อู่ต่อเรือ
Welcome to our shipyard.
ก็สร้าง ระดับตะวันออกแบบตะวันออกอ่าเลเวลหกอ่า ตอนนี้เห็นไหมครับนี่ผมมีเก็บอยู่ตั้งเยอะแยะเลย ใช้เวลาห้าชั่วโมงห้าสิบ นาที อ่าบูปินอะไรแล้วก็มีถ้าขาดเหลืออะไร เราก็เอา small blueprint ไปเติมลงไปได้ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะแล้วก็สร้างเลย แล้วก็ถ้ายังขาดบูปินก็เอาบูปิน ตรงมีสามร้อยกว่าที่เป็นรุ่นเล็กเติมไปเลย อ่าแล้ว ทีนี้ ขั้นที่ขั้นต่อมาขั้นที่สี่นะครับ เราใช้ ตัวช่วยตัวช่วย ของแบบนี้ต้องมีตัวช่วย อ่าสมมติเราทำรุ่นเล็กอยู่ใช่ไหมแล้วก็ควิกบิน ทำไงเราใช้ item item พวกนี้ผมสะสมมาเยอะนะได้จากกิจกรรมได้จากรายวันแล้วได้จากการ ทำ quest อ่า โอเคเรา ใช้เวลาห้าชั่วโมงเราใช้ตัวห้าชั่วโมงไปเลยก็ได้อ่านี่หกชั่วโมงไม่ได้ อ่าแล้วก็เอาไปเลย เออสี่ไปก่อนอ่า แล้วขาดกี่นาทีสามสิบนาทีใช้ไป อ่าขาดอีกสิบเก้าใช้แบบสิบ ใช้ไป อ่า ขาดอีกห้าใช้ไป อ่าขาดอีกสี่ผมใช้ได้เป็นพันเลย อ่าได้แล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็รับเรืออะไรของเราไปได้เลยนะครับ ทำทำได้เร็ว ขั้นที่ห้าก็คือเราต้องเอา ตัวช่วยนะครับ อย่างที่บอกไว้ เร่งความเร็วในการสร้างเรือเนี่ย acceleration ในการสร้างเรือเนี่ยครับ ละ ผมจะมาให้ดูนะครับ เราก็ได้จากกิลอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ในกิลนะครับ ที่เราไปสังกัด ก็มีให้อยู่แล้ว อ่า ก็มาดู อ่านี่เราไปแลกมาได้เลย จะมีช่อง ซื้อแบบแปลนเรือก็ในนี้ก็มีนะครับ ซื้ออุปกรณ์นี่เร่งในการสร้างเรือ แลกได้เลยนะครับถ้าเรามีเหรียญพอแต่ทุกท่านน่าจะมี เหรียญในกิลพออยู่แล้วนะก็แลกไปเลย ถ้าไม่มีการจำกัดนะครับสัปดาห์หนึ่งก็ได้จำนวนของตามนี้นะฮะ แล้วก็ เราก็ไปเอาจากใน ในวังผมว่ามีเหมือนกันนะในวังอ่ะให้ไปดูในวัง อันนี้วังวังวังอ่า
What's your business?
อ่ารีวอนอ่าดูรีวอน อ่ามีไหม อ่า ในวังการบินของที่เราใช้ต่อเรือนะครับแต่เราต้องทำ title ให้สูงสูงได้เท่าไหร่เราก็จะสามารถ ได้ของต่อเรือได้สูงเท่านั้นนะครับอ่า อ๋อในใน shop ใน shop ใน shop มันก็มีนะ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะเพราะเราไม่ต้องการไปเปไปเป เอาไม่ดู quest หาของตัวเร่งการสร้างเรือดูดูที่ quest นี่ผม ได้ quest สมมติให้ดู quest process อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูหยุดก่อน mission อ่า ดูเนี่ยจะมีตัว นี่เป็น quest ไปตีที่เมืองเซาไซด์นะครับ ให้มาเลยสิบห้าชิ้นนี่ ผมสะสมมาเรื่อยๆนะ ได้เป็นพัน <laughs> ได้เยอะแยะเลย ตัวเร่งความเร็ว พยายามรับ quest ที่เขาให้ ตัวเร่งความเร็วในการต่อเรือนะครับนี่ นี่ก็มีตัวเร่งความเร็วเหมือนกัน ในนี้เป็นแบบ quest ต่อสู้ก็มีให้ quest ค้าขายก็มีให้นะครับตัวเร่งความเร็ว แล้ว quest ผจญภัยมันก็มีเหมือนกันนะครับตัวเร่งความเร็ว พยายามทำ quest ตรงนี้ ให้เยอะๆเราจะได้ตัวเร่งความเร็วขึ้นมานะครับ อ่า ขั้นสุดท้าย เราอย่าไปเสียเวลา กับอย่างอื่นนะครับ เรามุ่งในการต่อเรือก็พยายามหาของต่อเรือเก็บเงิน ให้ได้เยอะ ก็ เป็น สิ่งที่เราต้องป้องตั้งเป้าหมายหลักไปเลยว่า เราต้องมี เรือรุ่นไหนที่เราอยากได้ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ซึ่งตามปกติเนี่ย เราต้องไปลงทุนในเมืองนั้นๆนะครับที่เราต้องการจะสร้างเพราะแต่ละเมืองมีการ สร้างเรือได้แต่ละอย่างไม่เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้เป็นโอกาสทองแล้ว ที่ในเมืองหลวงสามารถสร้างเรือได้ทุกชนิด ภารกิจอะไรที่ ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อเรือสร้างเรือแล้วก็พยายามอย่าไปทำมันไปทำภารกิจสร้างเรือต่อเรือ แล้วจะมี quest บาง quest ที่ ถ้าเราสามารถต่อเรือได้ก็จะให้ของช่วยต่อเรือแล้วก็พยายามรับนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่ เมืองเอโดะยังมี quest แบบนี้อยู่ไหมเพราะว่าผมเน้นใน สายต่อสู้ ถ้าเป็นสาย ผจญภัยเขาจะให้เป็น quest ต่อเรือขึ้นมาง่ายขึ้นนะ สมมติไปดูที่ยูเนียน
You must be here for a new request.
อ่าได้ไม่มีละมันจะเป็นในส่วนของ quest ผจญภัยนะครับ จะบอกว่าช่วย ต่อเรือให้หน่อยระดับนั้นระดับนี้ อ่าสมมติถ้ามี quest ให้ต่อเรือระดับสิบเราก็จะได้ของต่อเรือระดับสิบเอ็ดนะครับ สูงขึ้นมาขั้นหนึ่ง นั่นก็ ถือโอกาสในการต่อเรือแล้วก็ได้ของไปเลยนะครับ พยายามรับ quest แบบนี้ขึ้นมาด้วย โอเคครับ ห้าวิธีการเป็นขั้นตอนเราทำนะ อย่างแรก สรุปก็คือหนึ่ง เราทำต่อเรือได้ต่อเรือเลย สอง เพิ่มช่องสล็อตในการสร้างเรือ สาม สร้างเรืออย่างมียุทธศาสตร์นะครับ สร้างเรือเล็กก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรือใหญ่ แล้วไปใส่ในช่องคอลเลกชัน สี่ เรามีตัวช่วยนะ ตัวช่วยเร่งความเร็วก็ใช้มันเป็นประโยชน์นะครับ กะให้ดี สร้างเรือหรืออาจจะไปทำกิจกรรมแล้วก็กลับมารับเรือได้เร็วขึ้น อย่างที่ห้า อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจนะ เรามุ่งในการต่อเรืออย่างเดียวเลย แล้วก็พยายามรับ quest ช่วยในการสร้างเรือให้เร็วขึ้น ก็หวังว่า ผู้เล่นผู้ชม ต่อเรือได้ในช่วงนี้นะประมาณ ยี่สิบ กว่าวันแล้ว เพราะว่ากิจกรรมเขามีหมดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ก็หวังว่า สิ่งที่ผมแนะนำอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรดีๆผมก็จะมาแนะนำอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ